กูเนี่ยเดินลุยป่าเข้าไปเลยมืดๆคนเดียว
อือหือโอ้โห
ฉายไฟฉายลง
เฮ้ย
ไม่เจออะไร
อ้าว
ฉายไฟฉายขึ้น
โอ้โห
สูงมาก
เจอเปรตเหรอ
ไม่ใช่เจอต้นตะเคียน
โอ้โหเดี๋ยวกันนะตะเคียนนี่ที่เวลากล้ามเนื้อมันล็อกปะ
ฮะนั่นมันตะคริวอ๋อตะคริวคือที่มันยืนต่อแถวกันเป็นระเบียบนั่นมันรอคิวอ๋อเวลาที่พวกต้นไม้มันสังเคราะห์แสงนั่นคลอโรฟิลอ๋อเวลาที่ศิลปินไม่มีอารมณ์วาดรูปนั่นนอนรอฟิลที่เป็นฝรั่งนั่นมันคนยิวอ๋อแล้วไงต่ออ๋อมองขึ้นไปเจอต้นตะเคียนเฮ้ยทำไมลำต้นมันเนียนลำต้นมันมีสองลำไขว้กันมันสารปลาตะเพียนขาของแม่งก็เป็นกระดูกโอ้โหที่นี่แม่งโคตรเฮียน
เปรตปะ
ฮะ
เปรตปะ
ใช่
เอ้าก็ตะกี้กูถามบอกเปรตมึงบอกไม่ใช่ไงเรื่องผีมึงแม่งเดาง่ายมากเลยอะ
เฮ้ย เฮ้ย มึงคืองี้
เอา one two three เธอน่ารักเอาไปหนึ่งธงเธอน่าหลงเอาธงไปซะอีกหนึ่งธงให้เธอขอหาทำใจของฉันละลาย
อุตส่าห์รอคอยมาตั้งนานแล้ว นี่มันก็ยังไม่ถึง
อย่างน้อยน้อยมันก็เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่จะตราตรึงในใจน้องแม้ว่าสิ